สวัสดีครับผม ผมบ่าวโจ้บ้านคำสร้อยพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่บ่วงลวดพี่น้อง นี่ 16 หลางพี่น้อง มื้อนี้ได้หมายเด็ดพี่น้อง เพราะว่านี่ น้าเพิ่นมาบอกว่า ไปเบิ่งนี่เด้อ หนูกัดเขาอยู่ไฮ่นาหั่น เป็นมุ่นๆ อยู่ว่า เพิ่นว่า บ่าวโจ้เลยพาพี่น้องมาเบิ่ง มันสิเป็นคือเพิ่นว่าบ่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งหมายกันเลยพี่น้อง จ้ะพี่น้อง เห็นเด้อพี่น้อง บ่าวโจ้สิใส่นี่เป็นหลางแรกพี่น้อง นี่พี่น้อง ใส่จังไดดีล่ะ อ้าว ใส่นี่ละพี่น้อง นี่ เสียบไปเลยครับพี่น้อง นี่พี่น้อง หลางแรกพี่น้อง ไปกันต่อเลยพี่น้อง หมายสองครับผม นี่เด้อ ใส่นี่เด้อ หมายสองเฮา นี่ บ่าวโจ้ใส่ไว้นี่เด้อ มานำฮิมน้ำนี่แหละ ฮอยกัดมีไหม นี่เห็นกันบ่เนาะ อ้าว เห็นกันอยู่เนาะ ไปกันต่อเลยครับผม นี่เป็นอีกหมายหนึ่งครับผม นี่ งามๆ เลยครับผม เสียบไว้นี่เฮา นี่ เห็นกันอยู่แล้วครับผม หมายสวยๆ ครับผม นี่ ไปกันต่อครับผม ต้องอาดลาดอยู่พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับผมพี่น้อง พบกันตอนเช้าๆ พี่น้อง มื้อนี้ข้ามฟากมาทางไอ้นาของน้าบ่าวพี่น้อง นี่ ตอนเช้าๆ อากาศเย็นๆ นาบ่าวโจ้ก็อยู่ฝั่งนู้นพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่ง ให้เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าก่อนพี่น้อง พูดเห็นริบๆ พี่น้อง นาบ่าวโจ้เห็นแต่หลังคา เอา กับบรรยากาศฟ้าครึ้มๆ ตอนยามมื้อเช้าเด้อ เป็นยามมื้อเช้าอากาศสดชื่นพี่น้อง ไปลุ้นกันเลยพี่น้อง บ่เว้าหลายมื้อนี้ ไปพี่น้อง นี่ หลางแรกครับผม ยังคือเก่า บ่ผ่านพี่น้อง ไปต่อ นี่ ฮอยหลักฐานกัดเขา มุ่นอุ้ยปุ้ย โอ้ย คักหลายพี่น้องเอ้ย ไปต่อกัน หลังนี่ก็ยังคือเก่าครับผม ไปกันยาวๆเลยเฮามื้อนี้ ตื่นแต่เช้า มายามบ่วงพี่น้องเอ้ย อากาศสดชื่น น่าจะเบาก็ งามคักพี่น้อง แต่กอใจอือคืออยู่ เอาเบื้องหลังนี่พี่น้อง เอาพี่น้อง โดนอีกแล้วพี่น้อง เอา นี่พี่น้อง เห็นกันชัดๆเลยนี่ เดี๋ยวบ่าวโจ้ขอจับหางก่อนพี่น้อง นี่ เห็นกันชัดเลยครับผม เป็นหนูบ่าวเด้อพี่น้องเด้อ ใหญ่พอสมควร อ้าว หมานมาแล้วตัวแรกพี่น้องเอ้ย อ้าว ตัวแรก นี่พี่น้อง เบิ่งกันชัดๆเลย งามงามงามครับพี่น้อง ตัวนี้ สวยงามมากครับผม อ้าว เดี๋ยวบ่าวโจ้ขอเก็บก่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง มันๆพี่น้อง ของหญ้าพี่น้อง หลุดออกจากไม้แล้ว แม่นบ่าวโจ้มาสายกว่านี้นะ คงสิเห็นแต่ฮอยพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม สวยงามพี่น้อง นี่ สวยงามมากครับผม บ่แพ้ต้มว่านพี่น้อง เอา สวยงาม สวยงามพี่น้องเอ้ย มันๆ ตัวแรกมาแล้ว มันมาแล้ว นี่พี่น้อง ฮะ บ่าวโจ้ขออนุญาตวางยามอีก สักคราวหนึ่งพี่น้อง พี่น้อง นี่ บ่าวโจ้วางยามเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มันสลบไปแล้ว นี่ ตัวงามๆเลยพี่น้อง ใส่งามๆเลย นี่พี่น้อง เห็นกันชัดๆเลย ตัวใหญ่พี่น้อง สวยงาม ไปกันต่อเลยพี่น้อง นี่กะเพิ่งกัดใหม่ๆเลยพี่น้อง โอ้ย เขางามหลาย หนูกะมัก อ่ะ เบื้องล่างนี่พี่น้อง โอ้ ของใหม่ๆเลยนี่ อาดหลาดอยู่พี่น้อง อ่ะ เบื้องล่างนี่ โอ้ย ผ่าน ผ่านพี่น้อง ล่างนี่ ผ่านอยู่ เดี๋ยวบ่าวโจ้ขอแต่งบ่วงแป๊บนึงพี่น้อง ครับผม เฮาเบิ่งหลังสุดท้ายกันพี่น้อง นี่ไม้ เฮ็ดไม้กันลืมบ่วงพี่น้อง ฮะ หลังสุดท้ายก็ยังคือเก่าอยู่ครับผม สรุปมื้อนี้ตัวหนึงคือเก่าพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง ครับผม ตัวหนึ่งครับ หลังจากข้ามมาจากฟากไฮ่นาทางพุ้นพี่น้อง มาทางนาของน้าบ่าวพี่น้อง นี่พี่น้อง ตัวงามพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวโจ้ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม